โอเคครับทุกคนก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีคนดูทุกคนเลยนะครับพบกับผม Tommy Jung นะครับทุกคนอ่าหลายๆคนนะครับเห็นหน้าปกผมคงจะตกใจใช่ไหมล่ะครับก็คือตอนนี้ยังไม่ได้อัปเดตอะไรนะครับทุกคนเกมยังไม่ได้อัปเดตเนาะแต่ว่ามันมีการ spoil มาใหม่นะครับทุกคนก็คือมันจะมีสัตว์เลี้ยงใหม่เข้ามานะครับตามที่เห็นตรงหน้าปกเลยอะเนาะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูใน Twitter พร้อมกันเลยนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นนะครับ รบกวนช่วยกันกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ ขอ สองร้อย ไลค์นะครับทุกคน โอเคเนาะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะครับ ไปกันเลย
ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไหนนะครับสนใจร้านบริการเติมเกมไม่โกงไม่เกรียนผมขอแนะนำเลยนะครับร้าน INBLACKM ร้านบริการเติมเกมอันดับหนึ่งในประเทศไทยและเพจนี้นะครับมีบริการเปิดยาวนานถึงสิบกว่าปีเลยนะครับทุกคนและตอนนี้นะครับทุกคนมีบริการเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass และยังมีบริการจำหน่ายบัตรเติมเกม Roblox อีกด้วยและยังไม่หมดนะครับทุกคนยังมีจำหน่ายโค้ด Roblox ส่วนลดถึง
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะคะทุกคน
ถ้าน้องๆอยากดูคลิปดีๆดูที่ช่องทอมมี่ ถ้าน้องๆอยากได้ร้านค้าบริการ friendly อย่าลืมแวะไปที่ร้าน INBLACKM เลยนะครับ
โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่หน้า Twitter อาร์ บี เอ็กซ์ จี League นะครับทุกคนก็คือมันมี spoil มาหลายรอบแล้วแหละ แต่ว่าเราไม่ได้อัดคลิปบอกเลยเนาะอ่ะตอนนั้นเราอัดถึงประมาณตรงนี้นะครับทุกคนก็คือมันมี spoil เอ่อ New Patrick League มาเนาะเนี่ยเห็นปะมันก็จะเป็นแบบมืดมนตรงนี้เลยเนาะมันแบบพวก smoke อ่ะก็คือแบบควันอ่ะเนาะเออแล้วก็มันก็น่าจะปรับเอ่อตรงเข้าอ่ะครับทุกคนเห็นปะ Big Game เนี่ยไอ้ตรงเข้ามันก็จะเป็นแบบนี้มากขึ้นเนาะโลโก้ใหม่นะครับ แล้วก็ล่าสุดนะครับเมื่อวานนะ มันได้ spoil เรื่องเพกาซัสนะครับทุกคน สัตว์เลี้ยง mythic นะคะ mythical นะ เป็นตัวเพกาซัสครับทุกคนอ่าทุกคนเดาว่า damage มันจะเท่าไหร่อะครับทุกคนให้ทายนะ แต่ว่าการหาเพกาซัสนี้ทุกคน mythical มันก็จะหายากมากขึ้นนะ ไม่ใช่สุ่มตู้แป๊บเดียวได้หรือว่าจะเอามาในใส่ร้านค้าก็ไม่ได้แล้วนะแบบนี้นะ ใช่ มันก็จะเปลี่ยนมาใหม่นะครับ รูปแบบการหาตัว Mythical นะครับทุกคน มันก็จะเล่นได้นานมากขึ้นอะไรประมาณเนี้ย เนี่ยดูสิทุกคน ผมคิดว่ามันน่าจะเท่มากๆเลยอะทุกคนว่าปะผมว่า damage มันนะ มันจะต้องมีแบบหลัก อ่า เออไม่ไม่รู้สึกถึงทีหรือเปล่านะ เอ้ย ถึงที แต่ไม่รู้ถึงหน่วยคิวหรือเปล่าเนาะ ผมคิดว่าน่าจะประมาณห้าร้อยทีหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะ เออ แล้วอันนี้นะคะเป็น Image Fix นะคะพลาสติกเนาะ เออ เป็นปลานะคะประยุทธ์เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ประมาณเนี้ยทุกคน แล้วก็เรามีอะไรบอกอีกอย่างนะครับ เกี่ยวกับเกม Pet Simulator X เนาะ คือตอนนี้นะครับทุกคน ไอ อะไรที่แลกสัตว์เลี้ยงกันนะครับทุกคนตรงเนี้ย เดี๋ยวนะเราก็จำชื่อไม่ได้เราก็ไม่ได้เล่นนานแล้ว อ๋อ Trading Plaza นะครับ ตรงนี้นะ ก็คือมันเข้าไปไม่ได้แล้วครับทุกคน คือผมเข้าไปแล้วมันไม่โหลดให้อ่ะใน Trading Plaza นะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ เข้า Trading Plaza ได้ก็ถือว่าโชคดีนะ แต่ว่าผมเข้าไม่ได้นะครับ เออ เนี่ยมันเริ่มสปอยเรื่องสัตว์เลี้ยงมาแล้ว ผมคิดว่าใกล้แล้วแหละ ประมาณสัปดาห์หน้ามั้ง เออ ผมมันอัปเดตช้ามากเลยอะครับ เรื่องนี้เราขอไม่ไม่บอกเวลาเนาะ ไม่ ไม่บอกวันนะคะ ว่ามันจะอัปเดตวันไหน เพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับทุกคน ประมาณนี้แหละทุกคน คลิปในวันนี้ก็มาบอกประมาณนี้เนาะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ชอบคลิปวิดีโอนี้นะ รบกวนช่วยกันกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะ ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับ บ๊ายบาย